ตอบปัญหาเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานแท่นวางกันขโมย มาดูกันเลยนะครับ
ถ้าลูกค้าไม่อนุญาตให้เจาะโต๊ะหรือเคาน์เตอร์ มีวิธีการใช้งานอย่างไรคะ
ข้อนี้นะครับถ้าลูกค้าหรือว่า ถ้าลูกค้าไม่อนุญาตให้เจาะโต๊ะเคาน์เตอร์หรือว่า โต๊ะในการใช้งานนะครับเรามีวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับคือเราจะออกแบบแผ่นอะคริลิก1แผ่นนะครับแล้วก็เอาแท่นวางตัวนี้นะครับเจาะสกรูยึดสองรูตรงนี้นะครับแล้วก็เจาะแผ่นตัวนี้ไว้นะครับวิธีการใช้งานนะครับเราก็จะเอาแผ่นกาวนาโนนะครับเป็นสีใสๆตัวนี้นะครับแปะรอบตัวนี้นะครับแล้วก็เอาแท่นวางตัวนี้วางเข้ากับเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าโต๊ะแค่นี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ
อะคริลิกมีความแข็งแรงรองรับ iPad จอใหญ่ได้ไหมคะ
อะคริลิกตัวนี้นะครับมีความแข็งแรงนะครับที่เราใช้ในการออกแบบนะครับจะเป็นอะคริลิกมีความหนา 10 มิลนะครับ สำหรับการใช้งานรองรับจอใหญ่คือแบบนี้นะครับตัวอย่างที่เราใช้ก็คือจะเป็นจอ iPad 9.7 นิ้วนะครับส่วนลูกค้าต้องการจอเป็น 10.2 11 หรือว่า 12.9 นิ้วก็สามารถที่จะรองรับการใช้งานได้เช่นกันนะครับ
แนะนำวิธีการเคลื่อนย้ายจอ iPad บ่อยๆ ในงานอีเวนต์ให้หน่อยค่ะ
สำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อไปติดตั้งงานอีเวนต์นะครับหรือว่างานแสดงสินค้าที่ต้อง ติดตั้งแล้วก็เคลื่อนย้ายแท่นวางบ่อยๆนะครับเรามีวิธีการแนะนำนะครับก็คือสั่งซื้อชุดตัวนี้นะครับชุดให้เราประกอบการใช้งานก็คือมีแท่นวางนะครับแล้วก็จะมีแผ่นอะคริลิกตัวนี้นะครับ สำหรับการใช้งานวิธีการใช้งานนะครับเมื่อลูกค้านะครับไปติดตั้ง ที่บูธสินค้านะครับอาจจะเป็นงานหนังสืองานอีเวนต์หรือว่าอาจจะเป็นงานท่องเที่ยวไทยแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะแปะตัวนี้นะครับกาวนาโนใสๆตัวนี้รอบสี่ทิศนะครับแล้วก็แปะไว้ที่โต๊ะตรงนี้ครับแบบนี้นะครับ รับรองว่าแข็งแรงและก็ เหนียวแน่นอนครับแล้วก็ ต่อไปเมื่อลูกค้าใช้งานนะครับก็สามารถที่จะ ดึงเฉพาะกาว 3M ข้างล่างตัวนี้ออกก็สามารถที่จะเอามาใช้งานใหม่ได้นะครับในงานต่อๆไป
แนะนำวิธีการใช้งาน แนะนำวิธีการติดตั้งการใช้งานให้หน่อยค่ะ
วิธีการใช้งานและการติดตั้งนะครับ สำหรับลูกค้าที่ติดตั้งการใช้งานนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเราต้องเสียบตัวนี้นะครับ USB นะครับ เพื่อเสียบกับไฟนะครับไอตัวรีโมทใช้ในการหยุดเสียงนะครับ ในการประกอบใช้งานนะครับ เราก็จะใช้ไขควงตัวนี้นะครับ ขันคลายสกรูนะครับ จะมี3ตำแหน่งนะครับ จะมีฝั่งนี้ 1ตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อีก1ตำแหน่ง แล้วก็จะมีตรงนี้อีก1ตำแหน่งนะครับ ขั้นตอนในการติดตั้งใช้งานนะครับ ข้างหลังตัว iPad ตัวนี้นะครับ มันจะมี สวิตช์ on off สีดำนะครับ เราต้องดันสวิตช์ตรงนี้ไปที่ตำแหน่ง on ก่อนนะครับ พอตำแหน่ง on เสร็จปุ๊บ เราก็สไลด์จอตัวนี้เข้ามานะครับ สไลด์จอแบบนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ขันน็อตด้วยสกรูแบบนี้นะครับ ขันน็อตด้วยสกรูตรงนี้นะครับ ที่ตำแหน่งนี้1ตำแหน่ง แล้วก็ตำแหน่งนี้1ตำแหน่ง แล้วตำแหน่งนี้เต็มตำแหน่ง แล้วอย่าลืมนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งใช้งานนะครับ เราอย่าลืมแกะแผ่นตัวนี้ออกนะครับ สำหรับลูกค้าที่จะติด นะครับ แผ่นมันจะมีแผ่นกาว 3M อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะดึงเพื่อ ป้องกันจอสไลด์แบบนี้นะครับ แบบนี้ มันจะมีกาว 3M สีแดงตัวนี้สามารถดึงออกได้นะครับ เมื่อติดตั้งการใช้งานเสร็จนะครับ เราก็กดที่ตัวรีโมท on 1 ครั้งนะครับ ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือน แต่ในระหว่างที่เราติดตั้งนะครับ เมื่อมีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถที่จะกดตัวรีโมทตัวนี้หยุดเสียงเพื่อติดตั้งต่อได้นะครับ พูดมาถึงตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจสินค้าของเรานะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ เราจะ แชร์ลิงก์ไว้ให้เพื่อง่ายต่อการติดต่อ สามารถที่จะทัก LINE Official มาได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ